ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้อีกมื้อนี้ แม่บ้านบอกว่ายังบ่พอว่าซั่น หน่อไม้ส้ม ยังอีกหลายว่าซั่น เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย หาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กิน ยามแล้งยามพุ้น ยามแล้งยามไข่มันบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย เลยมาหาไปตุนไว้ เฮ็ดส้มไว้ ดองไว้ เฮ็ดส้มไว้กิน ไว้แกงไว้ผัดไว้หยังแล้ว มันผัดแซ่บเท่าใด แกงหน่อไม้ส้มก็ได้ ใส่ปูใส่ปลาใส่ไก่ ไปพี่น้อง ไปหา สิได้หาเรื่อยๆแหละช่วงนี้ หาหน่อไม้ไปตุนไว้ก่อน มันพอพุ้นแหละ จั่งสิได้พัก เอาช่วงนี้เอาซะก่อน พี่น้องเอ้ย ไปหาเบิ่ง น่าสิพอได้อยู่ดอก พี่น้อง หน่อไม้ก็ได้ยาวเลย สิหักเอาอันนี้ หักเอาก่อน จะหน่อใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ย หน่อนี่ พี่หน่อนี่ เอาก่อน ปึ๊บ พุ้นน่ะ ยาวแล้วพี่น้องเอ้ย ยาวแล้ว เอาก่อน เดี๋ยว ใส่ขอคมได้มื้อนี้ ใส่ขอคมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พุ้นน่ะ ยาวเลยพี่น้องพุ้น เดี๋ยวจะได้ซ่อมเอา พุ้นน่ะ ซ่อมเอาอันนี้ บาดนี้บ่เข้าเด้ กอไผ่บาดนี้ หนามเกาะพี่น้องเอ้ย ใส่ขอคมบาด นี่เด้พี่น้อง กอหนึ่งเลยนี่ ได้หลายหน่ออยู่ได้ หน่อบักใหญ่บักใหญ่ เอาไปหาอีกพี่น้องเอ้ย โธ่พี่น้อง นี่หน่อนี่ มึงดูนี่ นั่น ง่ายขอคมพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ป้า มึงหน่อนี่ เอา อยู่นำหนทางเลย ออกแคมทาง นั่น ใหญ่ขนาด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โคตรได้ดีนี่ โอ้ ได้แต่ปลาย เอา อันนี้ก็เอา เฮ็ดหน่อไม้ส้มดอก หน่อนี่หน่อสั้น พี่ดิ พี่น้อง เอามาแล้วสองหน่อมันฟงไปทางฝั่งนั้น พุ้นน่ะ หน่อใหญ่ได้ เอา หาอีก เอาก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อนี่ 18 นี่ หักเอา นี่ดิ นี่ หน่อบักใหญ่ หน่อไม้คัก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้กอนี่ สองหน่อเฮียงกัน กอน้อยๆ นึงได้ผู้ อยู่ในผู้ก็มีอยู่ ผู้ โพด โพดออกขนาดเลยกอนี่ ข้ามมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง ผู้ แม่นเบิดเด้ สามสี่หน่อ สามหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับตัวต่ำๆ นี้ ผู้ อยู่ฟากพุ้นก็มีอีกพี่น้อง แต่หน่อไม้ กอบ่ได้ใหญ่นะ ออกขนาด โอ้ สิกอก่อนพี่น้องเอ้ย หากบ่ได้เห็นได้พี่น้องเอ้ยกอ เพราะว่าบ่มีหม่องตั้งกล้อง มันสั่นเบิ่งโลด เบิ่งแต่ฝั่งโลดนี่ พุ้นน่ะ สั่นลงไป น้ำสงครามพี่น้องพุ้น น้ำสงคราม นี่ดิ หน่อไม้กอนี่ก็ได้พุ้น พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ หน่อไม้ พุ้นน่ะ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาถึงหม่องมันมื้อนี้ พุ้นน่ะ แต่มันหักยาว พุ้น แม่นหมดเลยพุ้น เอาซะก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วจั่งขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ้น ตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย หน่อนี่ฟากเดียวกันนี่ นี่หน่อหนึ่ง อู้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ น้องเอ้ย พุ้น หน่อไม้ ไป เดี๋ยวสิไปสรุปเบิ่งกอนี้เด้อ บาดนี้เด้อ นี่พี่น้อง หน่อไม้สองกอ หม่องสั้นๆ หั่น หม่องตั้งกล้องบ่ได้หั่น โอ้ ได้หลาย ทั้งใหญ่ทั้งหลาย มีอยู่สองกอ เอา หาต่ออีกก่อน เอาหน่อนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ เป็นแปนนี่ พุ้นน่ะ หน่อบักใหญ่ เอ้ย เอาลองมึงดู มันหกพี่น้อง บ่เข้าไปเด้บาดนี้ ยื้อเอาเลย โอ้ ยาวแน่แล้วก็มี ลองมึงหน่อนี่สั้นนี่ก่อนเด้อ ได้อยู่เนาะ เอา นี่พี่น้องเอ้ย อยู่แคมทางเลยอันนี้ รถก็จอดเฮียงข้างอยู่ เฮ้ย พู้นน่ะ หน่อบักใหญ่ พู้นน่ะ เอ้ย แต่ละหน่อ ยังอีกหน่อหนึ่ง เอาขอ มันอยู่เลิก ขอก็เอาพี่น้องเอ้ย ดิ น้องพี่ มีขอมันโอเค พอดี พอดี เอ้ย นี่แหละพี่น้อง แคมทางนี่เลยเด้ พู้นน่ะ นี่แคมตะฝั่งสงครามนี่ ทางใต้นี่สงครามเลยนี่ นี่รถก็จอดอยู่นี่ หน่อนี่ ง่ายพี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่เลย โอ้ย หาย หาย เอาไหม บ่นี้ก่อน นี่สองนี่ บ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย อยู่นี่มีสองหน่อ นี่หน่อหนึ่ง สิได้เอาแหละหน่อนี่ก็ได้ นี่หน่อนี่ยาวแหละ ปานหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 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 เอ้ย เอาก่อน ขอคมก้อเลยพี่น้องเอ้ย ก่อนได้นี่ หั่นน่ะ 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 หั่น โอ้ คักขนาดพี่น้อง นี่ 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 พุ้นน่ะ เอ้ย หน่อบักใหญ่ พอแล้วพี่น้อง เอาเมือซะก่อน มื้อใหม่จั่งเอาใหม่อีก ไปตื่มกัน หาหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย ยังบ่พอดอก หน่อไม้ส้มก็ได้ อยากได้อีกหลายอยู่ว่าซั่น แม่บ้านก็ได้ เอาไว้ตุน ตุนไว้กินยามแลง เด้ หน่อไม้ก็ได้ มีแต่หน่องามๆ เด้พี่น้องเอ้ย สะออนหน่อไม้วะ โพด เป็นหน่องามๆ อุ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้มไคแหน่มันยาวก็เอาได้ เพราะว่าเฮาซ่อมเอาแต่ยาวๆ เนี่ย เอาป้องมันนำ เอาป้องมันไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หม่องมันอ่อน คักพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา พอซะก่อนมื้อนี้ ฝากอ้ายฝากน้องเด้อ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ